รบสบายดีเนาะวันนี้มาอยู่กับคอยช่องคอนเทนเนอร์อีกแล้วเนาะวันนี้เฮาจะมาายไอดีเกมปีไฟเนาะไอดีเกมปีไฟนี่ก็คือของเฮานั่นเองเนาะของคอยนี่เองเนาะคอยบรยิจาคดินนะคอยสิ่ายแบบราคายทึ่งเน,ะนาะการบรอยากไรอ,อย่าอย่าลืมคอมเมนต์นบอกนะเอาสิขาไขแบบปราคายทึ่งให้เนาะคอยดินมาประมาณสองสามเดือนเนาะแต่ว่าคอยบริจาเติมอีนกนะครับอันเจ้าว่าเราจะคของฟรีของ ขีเขาเฟีย้ยน,น,นเนาะโอเคไปเบื้องฮีโร่เนาะตัวละครเนาะว่ามันมีอย่างเด่นโอเคตัวน,นี้ก็ตัวละครน,นี้บิ๊กจิวบอสเขาเออเนอะบิ๊กจิวแล้วตัวนี้มีเดอะเวลซ์เนาะอัพขึ้นเดอนะเวลซ์ก็ประมาณก็ประมาณเดอะเวลซ่าเนาะเดอะสองเนาะยิ่ง แดนไว้ฮันเดวเวลสามเนาะชุดก็มีแบบทเท่เนาะมีสองอันมีสองสุดเนาะโอเคไปเบิร,ร,ร์นต,รรตัวละคร,รตรัวอื่นเนาะตัวละครตัวอื่นก็คือตัวละครถัดมาก,ก็คือน,นักมวยนั่นเองเนาะนักมวยก็คือนี่ัขึ้นเดวเวลสี่เด้อเนะรราะขึ้นเดเวลสี่เนาะ เอาพื้นวีตีดียวสุดนีมาพร้อมกับสองสุดนะสุดนีนาสองสองสุดเทปเบ่งตัวคะครตัวเลยนะตัวละครก็จะมีประมาณนี้เนาะแบบโมมีได้เนาะแบบพาวูดตื่นแบคอยแบบแบยไข่ยบประคาตื่นืเลยสนใจก็คอมเมนต์บอกเราได้เนาะ ละครก็มีประมาณนี้เนาะซึ่งเหากับดิ้นมาสองสามเดือนลนะแล้วงเจ้าว่าเสาวันนี้เหาไปดิ้นเกมอื่นด้วเนาะเขาอยากดิ้นในเกมนี้แด่เห่าอยู่ตอนนี้เขาอยากมขาขายไอเดียเกมนี้นะทันผู้ใดสนใจกับคมเมนต์บอกเหาเลยนะโคฟูกับแบบทาตินก็มีประมาณนี้มีสามาทางทาหัวกับ ่าแบบนี้เนาะทาตินโอเคทาตินก็มีประมาณนี้เ่องแดงกับแบบแดบงบกโขลกเนาะแบบหงากเสื่องอาบริดินได้เนาะตินแดงแดงนี่เนาะบริดดนขึ้นแดงยิ่งขแบบึ้น้าแบบม,มาขายอด,ดีเก็บเดมีแบบ้เด,ดบิวตะ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเขาเด้อน,นี่นะกดบแบตขายราคาพิเศษนี่คันผู้ใดอยัดขายไอเดียเกมนี่ก็สามารถสามารถคอมเมนต์บอกเขาได้นะฮอร์ีเป็นฮอร์ีครับขายให้นะครับขายให้ในช่องเทางนี้มมนะอยากขายให้นะคอมเมนต์บอกมาด่าผิดไอเดียยางเดียวเฮาร์เอาเบอร์ไว้ใต้คลิปจะให้ทุกคนติดต่อมาตลอด ไประยะไข่ดีเก่งโอเคซื้อมาของเฮาเขามีประมาณนี้เนาะคันผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของเฮา,าใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะทุกคนโอเคคันตาบุ่มมี่วันนี้ก็าบ่มยังไงก็ติดคลิปเพียงแค่นี้เนาะวันนี้กผมเห็นไข่ดีเกมเนาะทต่มันได้นเนดีเกมเนาะโอเคแบบเซอร์ไพริ์ไทยราคาติดที่ตรงนี้นาะแบบาราคาทรายหันไปเบิ่งในคลิปอันนี้เนาะ เป็นเดินที่นั่นนะยาเขาคือแรงคับอะไรนา